สวัสดีครับทุกคน ผมธนกิจวงศ์สวัสดิ์ประธานบริษัทสื่อดี 2017 จำกัด ตอนนี้ผมมาอยู่ที่เตาเผาขยะไร้มลพิษขององค์การสวนพฤกษศาสตร์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นเตาเผาขยะไร้มลพิษที่มีประสิทธิภาพในการเผาขยะได้ถึงวันละ 3 ตันเลยทีเดียวครับ ช่วยแก้ปัญหาขยะมูลฝอยในพื้นที่ในแต่ละวันขององค์การสวนพฤกษศาสตร์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นอย่างดี มีประสิทธิภาพถูกต้องตามหลักวิชาการทำให้ในบริเวณสวนพฤกษศาสตร์ไม่มีปัญหาเรื่องของขยะตกค้างที่ต้องรอวันย่อยสลายนานแสนนานมากเลยทีเดียวครับ การเผาทำลายอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการและมีประสิทธิภาพ ระบบของเตาเผามีประสิทธิภาพยังไง เราไปดูประสิทธิภาพของเตาเผารุ่นนี้กันครับ เตาเผาขยะรุ่นนี้นะครับชื่อว่ารุ่น INPL สามารถกำจัดขยะได้ถึงวันละ 3-5 ตันต่อวันนะครับ เป็นเตาเผาขยะที่มีขนาดกว้าง 2 เมตร ยาว 4 เมตร สูง 3 เมตร ปล่องเตามีความสูง 18 เมตร น้ำหนักเตาเนี่ยจะอยู่ที่ 15 ตัน ภายในตัวเตาจะมีทั้งหมด 2 ห้องเผานะครับ ห้องเผาแรกเนี่ยจะเป็นห้องที่ใช้บรรจุขยะแล้วก็เผาขยะนะครับ การเผาทำลายขยะ 100% จะเหลือขี้เถ้าแค่ 2% เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตัวเตาเราใช้วัสดุที่เป็นอิฐทนไฟคุณสมบัติในการทนความร้อนได้ถึง 1,300 องศาเซลเซียส การเผาทำลายขยะทั่วไปเนี่ยใช้อุณหภูมิในการเผาอยู่ที่ประมาณ 800 องศานะครับทำให้วัสดุที่เราใช้เป็นอิฐทนไฟสามารถเผาทำลายขยะอย่างมีประสิทธิภาพตามหลักวิชาการ มีฉนวนกันความร้อนหุ้มด้วยใยแก้วทำให้คนที่ดูแลในการเผาขยะหน้าเตา มีความปลอดภัยมากเลยทีเดียวครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่กือ พี่คือแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อคุณคือแซ่ท่อครับผม
เป็นผู้ที่ดูแลการเผาขยะอยู่ที่องค์การสวนพฤกษศาสตร์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ครับ ครับผม
ครับวันหนึ่งเนี่ยตอนนี้เผาขยะอยู่ประมาณกี่ตันพี่ต่อวัน
อ๋อถ้าขยะแห้งนี่ก็ได้ตามไปอยู่ครับแต่ถ้าขยะเปียกนี่จะได้เป็นตันครับผม
ครับก็ประมาณตันกว่า
ครับ
ต่อวันอย่างวันนี้เป็นขยะเปียกเป็นส่วนใหญ่
ครับผมเป็นขยะเปียกเป็นส่วนใหญ่ครับ
ก็สามารถเผาทำลายได้
ครับเผาทำลายได้ครับ
อยากให้อธิบายระบบการทำงานของตู้ control นิดนึงครับของตัวเตาเผาครับ
ครับ ก่อนที่เราจะเริ่มดำเนิน การเผานี่เราต้องเปิดกลไฮดรอลิกก่อนนะครับ
เปิดปั๊มไฮดรอลิกคือประตูด้านบนนี้
ครับ ครับ เปิดกลไฮดรอลิกเพื่อเปิดประตูด้านบนจะเอาขยะเข้าครับผม พอเปิดเสร็จแล้วก็ ปิดครับแล้วก็เปิดสายพานต่อ
เพื่อลำเลียงขยะเข้ามา
เพื่อลำเลียงขยะ
ครับ
เข้าไปครับผม พอเต็มก็ปิดสายพานครับแล้วก็เปิดไฮดรอลิกต่อแล้วก็ ปิดประตูด้านบนครับผมจะเผา
ปิดประตูเวลาเผาไปควันจะได้ไม่ออกจากด้านบนถูกไหม
ครับผม ครับ
โอเค
แล้วก็เปิดพัดลมดูดอากาศแล้วก็เปิดปั๊มน้ำครับผม
เป็นปั๊มน้ำครับ
ครับแล้วก็ เปิดด้วยพัดลมช่วยอากาศแล้วก็พ้นจุด แล้วก็รอสักพักเปิดเผาขยะ
เปิดเผาขยะก็คือให้หัวพ่นไฟมันทำงาน
ครับ พอเปิดเผาขยะก็เปิดทิ้งไว้สัก5 นาทีถึง10 นาทีครับให้มัน ไหม้ดีแล้วเขาก็ปิดตัวเผาขยะครับผม
อ๋อใช้เวลาเหมือนกับจุดเชื้อให้มันแค่นั้นเองประมาณ 5-10 นาทีใช่ไหม
ครับผมแต่ว่าสักการถ้ามันจะดับเขาก็ต้องเผาใหม่ต่อครับเพราะว่าขยะมันเสียมันจะไหม้เป็นการ
ก็ดูจากช่องดูตรงนี้เอาว่ามันเผาไหม้ได้ดีไหมถ้ามันเผาไหม้ไม่ได้ก็ใช้หัวพ่นไฟช่วย
ครับ ครับผม ครับ
โอเค
ส่วนตัวนี้คือตัวเผาควันครับผมถ้ามีความดันที่ท่อข้างบนนี่เราจะเปิดเผาควันครับ
ช่วยเป็นตัวช่วย
ครับเป็นตัวช่วยเผาควันครับผม
อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือ หัวเผาควันเนี่ยเป็นหัวเผาควันในกลุ่มเดียวของขยะติดเชื้อก็ใช้ตัวนี้ช่วยได้
ครับ ครับผม
ครับระบบนี้การทำงานแค่นี้เป็นตู้
แค่นี้ครับ
control นะครับที่ใช้ควบคุมการเผาทำลายขยะที่ง่ายที่สุดแล้ว
ครับผม
คนดูแลก็ง่ายเนาะ
ครับด้านนี้คือจะเป็นขี้เถ้าละเอียดครับผมเพราะว่าในเตานี่มันจะมีรูตามพื้นครับ
อ๋อ
ครับผม
ก็ออกมาจากตรงนี้แต่ว่าไอ้
ตอนนี้มันฮ้อนมันดูไม่ได้ครับผม
แล้วเจาะไอ้รูด้านข้างเนี่ยมันช่วยดูดอากาศเข้าไปด้วยไหม
ครับมันถ้าจะเป็นรูที่เอาไว้เพื่ออากาศเข้าแล้วก็ให้ไฟมัน ลุกขึ้นได้ดีขึ้นนะครับมันคล้ายๆกับเตานะครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นระบบน้ำ
อันนี้เป็นระบบน้ำผมแล้วก็ปั๊มน้ำก็อยู่ข้างหลังนี่ครับ
แล้วก็น้ำน้ำนี่จุประมาณ 5,000 ลิตร
ถ้าจะประมาณนั้นนะครับ
แล้วก็เปลี่ยนน้ำยังไงดูแลยังไง
คือเปลี่ยนน้ำนี่คือถ้าเราเผา7-8 รอบหรือ10 รอบนี่เราก็เปลี่ยนน้ำรอบครับผม
อ๋อ
ครับ
7-8 รอบระบายน้ำทิ้ง
ครับผม
ครับก็จะมี
มันก็จะมีท่อ
ท่อตรงนี้
ระบายน้ำ
นะครับในการปล่อยน้ำระบายทิ้งไปแต่ตอนที่ไม่ระบายเนี่ยน้ำมันก็วนอย่างนี้
ครับ ครับ
แต่น้ำที่มันผ่านการบำบัดคราบเขม่าแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นคราบไขมัน
ครับผม
คราบไขมันอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องนำน้ำไปบำบัดนะครับก็สามารถปล่อยทิ้งได้
ครับ
โอเคครับปริมาณขยะนะครับที่
ครับ
อยู่ในช่วงยังไม่มีนักท่องเที่ยวนะ
ครับยังมีนักท่องเที่ยวครับ
ถ้ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยก็น่าจะเยอะกว่านี้
น่าจะเยอะกว่านี้ครับผม
ในการใช้เตาเผาขยะรุ่นนี้ไปเนี่ยประสิทธิภาพของมันเนี่ยพอใจไหมในการใช้งาน
ครับประสิทธิภาพนี่ดีเหมือนกันครับผมพอใจครับใช้งานได้ดีครับผม
ครับ แล้วเผาไม่มีควันจริงไหมซึ่งจริงๆมันอยู่ที่ประเภทขยะถูกไหม
ครับผม
แต่ว่าเราก็ใช้ระบบหัวเผาควันเป็นตัวช่วยได้ที่ให้เกิดมลพิษออกจาก ตัวปล่องเตาได้น้อยลง
ครับผม
โอเคครับก็คิดว่าคงจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเตาเผาขยะรุ่นนี้กันพอสมควรนะครับสำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับการทำงานของระบบเตาเผานะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่กือมากๆนะครับที่เป็นผู้ดูแลเตาขององค์การสวนพฤกษศาสตร์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับคิดว่าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์จากข้อมูลที่นำเสนอนะครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ